มหาเสน่ห์ของหนูมันจะแรง
ว้าว
เรื่องจริงเพราะว่าพ่อแกทำมาให้ตั้งแต่เกิดแล้ว
โอ้ เออ
พูดกับใครใครก็หลงก็รักไม่มีใครเกลียดคือเราจริงใจกับเขาไง
โอ้โห อืม
ทุกอย่างคือคำจริงใจเรามาจากใจดูรู้แป๊บเดียวพระอาจารย์ยังรู้เลยว่าหนูเป็นคนยังไง
อืม ใช่
ไม่ได้เป็นคนงมงายนะเป็นคนพูดเรื่องจริง
ถูก เป็นประสบการณ์เป็น
หนูใครจะมาหลอกหนูหลอกยากเพราะหนูผ่านมาหมดแล้ว
เรื่องราว อืม
เรื่องจริงไม่มีทางหลอกหนูได้หนูบอกเลย
อืม อันนี้คือได้คาถาเดียวแล้วตำราของคุณพ่อไปไหนแล้วตอนนี้
ได้คาถาเดียว ตำราอยู่กับพี่ชายหนู
อืม
พี่ชายหนูเขาเป็นตำรวจก็อยู่กับพี่ชายหนูตำราคือมันไปกับพ่อไปแล้วไม่มีใครกล้าเรียนกลั
อืม
วมากขนาดตอนนั้นนะหนูเคยนอนข้างแกพ่อแกท่องคาถามาบอกว่านอนหนุนแขนพ่อแกก็จะสวดออกมาเหล็กไหลออกจากแขนแกไหลออกมา สักพักหนึ่งไหลออกมาแกก็ขึ้นไว้บนหัว
อืม
เห็นกับหูกับตาเลย เรื่องจริงออกมาจากตัวเลย
อืม
ท่านแป๊บเดียวดึงออกมาเลยหนูบอกว่าอีพออีพออีหยังเฮ้ยอย่าปากลูกเสาหลาแล้วอะ
อืม
สักพักหนึ่งดึงออกมาจากเนี่ย ดึงออกมาจากนี่เลย
อืม อืมเหล็กไหลเป็นยังไงครับ
เหล็กไหลมันจะเป็นแหลมแหลม
เป็น แหลมแหลม
แหลมแหลมแล้วก็เป็นสีทองทองออกมาจำได้เล็กๆออกเป็นแท่งยาวๆดึงออกมาเลย
เป็นแท่งยาวๆไหมครับ
เห็นกับหูกับตาตักเดี๋ยวนี้มันอยู่ไหนก็ไม่รู้
อ้าว
แต่
อ๋อ
สงสัยเป็นนะเพราะว่าเคยเห็นครั้งเดียว
อ่า
ตอนอยู่ป .4
อืม
ป .4 ป .5 นอนกับแกไงและทีนี้ ไอ้ลูกสาวลามาถอนหนวดทีนี้ถอนไปถอนมาสักพักหนึ่งแกท่องคาถาออกมาอะไรไม่รู้แกดึงออกมาเลยคือแกคิดว่าเราจะไม่รู้เราก็จำได้ติดตาเท่าทุกวันเนี้ย
อืม อืม
แกจะมีของอย่างนั้น
อืม
เห็นกับหูกับตาเลยเรื่องเนี้ย
โอ้
เรื่องนี้เห็นกับหูกับตา
ก็เลยเชื่อในเรื่องของสิ่งลี้ลับ
จะเรื่องจริงเพราะว่าเชื่อเพราะว่าประสบการณ์มากับ
วิ
ครอบครัว ตั้งแต่พ่อแม่เขาให้แม่พ่อทำให้เห็น พ่อเลี้ยงลูกมาคือเขารักษาพวกอย่างนี้มาตลอดแต่แกก็ไม่เรียกเงินนะแต่นอกจากเขาจะให้
อืม อืม
ไม่เรียกเงินว่าเท่านั้นเท่านี้แต่คนรักษาหายเขาให้เองแบบพระอาจารย์เนี่ยเขาให้เอง
อืม อืม ให้เป็นปึกเลย
ให้เป็นปึกสมัยก่อนเงินปึกไม่มีสมัยก่อนน่ะ
อ่า
เงินเต็มถาดเหรียญถาดอะเต็มเขาก็ให้เยอะ
อ่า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  อ่า
ให้เยอะสมัยก่อน
อ่า อื
เยอะเรื่องจริงด้วย
ม อืม
แล้วใครเรื่องจริงเพราะว่าที่ครอบครัวเป็นมาแล้ว
อืม
เพราะว่าถามได้เลยที่ บ้าน เรื่องเหลือเชื่อเรื่องจริงตาโขนโมตาติมนกันผีหลอก
อืม อ่า
แค่นั้นแหละอย่างเดียว
ขออีกรอบนึง
ตาติตาโขนโมตาติ
อันนี้ป้องกันเลยฮะ
ป้องกันผีหลอกไปไหนผีไม่หลอก
อืม
กลางคืนนอนไหนผ้าคุ้มครองอะไรคุ้มครองตำได้เสมอใจเลยคำนี้คำเดียวไปป่าไปไร่ไปไหนก็ช่างคือคนหลงคนรัก
อืม
ทุกอย่างทุกสิ่งตาติตาโขนโมตาติทุกอย่างเลยแค่คำแค่สี่คำจำถึงไป วิพูดมาตั้งแต่ เล็กจนโตเอาแค่ อันนี้อย่างเดียวจำของพ่อได้พ่อตายมาไม่ได้อะไรกับท่านเลยได้แค่ตาติตาโขนโมตาติ แค่นี้ตาติตาโขนโมตาติ10 คำ
อ่า 10 คำ
แค่นั้น ไม่ได้อะไรเลย
อ่า ทั้งป้องกันแล้วก็
ทุกอย่าง
โชคลาภ
โชคลาภคนหลงคนรักใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบเหมือนว่าอาจารย์ยังมาคุยกับหนูเลย
ใช่ต้องนั่งเลยต้อง จากนั่งเก้าอี้ดีๆต้องลงมาเลย
เห็นไหมจากนั่งเก้าอี้ยังมานั่งคุยกับหนูเลย
จริงเลยตัววิชา
นี่แหละคือวิชาขลังอ่ะยิ่งหนูท่องใส่พระอาจารย์มองหน้า
โอ้โ
อาจารย์ว่าเก่งอ่ะ
ถึงว่าทำไมตาผม
โอ
อาจารย์ว่าแม่แน่ยังสู้หนูได้ไหมล่ะ
้ อ่า
คิดเอาใครเคยนวดล่ะมีแต่เขาให้ตังค์มีพระอาจารย์ให้ตังค์หนูอ่ะ
เออเนี่ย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 
ไม่เรื่องจริง
ใช่
หนูบอกว่าแค่มองสบตาเดี๋ยวพระอาจารย์ต้องอะไรให้เห็นไหม
อ่าอ่า
เชื่อไหมพระอาจารย์ให้ตังค์หนูทุกคนต้องให้เงินพระอาจารย์หนูบอกให้พระอาจารย์ให้พี่สองคนนี่
อ่า อืม อ่า อ่า
พระอาจารย์ยังไม่ให้เลย
อ่า
เห็นไหมเพราะว่าคือเชื่อเลยค่ะจาก
อืม
100% คือ 100% เลยเห็นจริงเชื่อจริงๆไล่ผีปอบสมัยก่อนหนูเป็นเด็กก็ไล่ผีปอบเข้า
อืม
ไอ้คนหนึ่งอ่ะคนในหมู่คนที่จังหวัดไอ้สุรินทร์ ไปชอบตนเจาะตอนนี้นะไปได้เมียไปใส่อีกคนนึงไปใส่ของยายแลมอยากได้เขาเป็นเมียยายแลมเป็นบ้าพ่อหนูอ่ะเอามารักษาและไปถามว่า ทุกวันนี้ยังอยู่ไปถามว่ามึงไปใส่ของเขาทำไม ไอ้หนู คือเชื่อเลยค่ะจาก
อืม
100% คือ 100% เลยเห็นจริงเชื่อจริง คือเชื่อเลยค่ะจาก
อืม
100% คือ 100% เลยเห็นจริงเชื่อจริง